ทริปยุโรปวันที่ เจ็ด เที่ยวเมือง Lucerne และเขา RigiKulm วันนี้เรามีแผนว่าจะออกไปเที่ยวที่ Lucerne แต่ว่าเราต้องมาที่สถานีเบิร์นก่อนเพื่อมารับกระเป๋าเดินทางที่เราส่งมาจากซูริก วันนี้เราตื่นกันค่อนข้างเช้าก็เลยได้เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้น จากนั้นเราก็นั่งรถบัสกลับโรงแรม เราทานข้าวกันที่โรงแรมก่อนออกเดินทาง จากนั้นเราก็นั่งรถไฟจากเมืองเบิร์นไปยัง Lucerne พอมาถึงสถานี Lucerne เราก็นั่งเรือเพื่อเดินทางไปที่ RigiKulm ระหว่างทางไปเราก็จะได้เห็นวิวของทะเลสาบ Lucerne ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง เราลงที่ท่าเรือวิสเนา แล้วเราก็นั่งรถไฟขึ้นไปต่อ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเพื่อขึ้นไปบนยอดเขาริกิ วิวระหว่างทางขึ้นสวยมาก และแล้วเราก็มาถึงยอดเขา RigiKulm ซึ่งมีความสูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร และสามารถมองเห็นวิวทะเลสาบและเทือกเขาแอลป์ได้ จากนั้นเราก็นั่งรถไฟอีกขบวนหนึ่งเพื่อลงไปยังเมืองข้างล่าง รถไฟขบวนนี้จะใช้คนละทางกับรถไฟที่เรานั่งขึ้นมา จะไม่เห็นวิวทะเลสาบ แต่จะเห็นเป็นวิวภูเขาและป่าไม้แทน จากนั้นเราก็มารอรถไฟแล้วก็นั่งรถไฟเข้าไปในเมือง Lucerne พอมาถึงเมือง Lucerne เราก็เดินทางไปที่อนุสาวรีย์สิงโต เป็นอนุสาวรีย์ที่ถูกแกะสลักไว้อยู่บนหน้าผา หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่ ChapelBridge เป็นสะพานไม้เก่าแก่ที่สุดในยุโรป แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเมือง Lucerne จากนั้นเราก็กลับไปที่โรงแรมที่เมืองเบิร์น